สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาแล้ว
เฮ้ยไอติมมาแล้วเล็ก
ไอ้ลำเภาตะลุวันพาเพื่อนมาแล้วพี่น้องอ่าตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ เอา
รายงานตัวว่ามาหอดหม่องหอดบอนเรียบร้อยแล้ว
แม่นพี่น้อง
ที่บางปู
เด้
กมที่สามสิบติพ่อแม่นเนาะอยู่ข้างริมคลองสมทวินโอ้บ่แม่น
ตาม เฮ้ย
สมทวินมันอยู่
สาขาม
สารคาม <laughs> ริมคลองบางปูเฮานี่ล่ะพี่น้อง อ่าตอนนี้รถบัสก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ข้างหนทางอยู่ใต้รถไฟรถไฟทั้งเทิงคุณพี่น้องคุณ
โอ้
รางรถไฟรถไฟลอยฟ้าที่เขาเจ้าเอื้อน โอ้ยแต่ว่าตารางนี่จักว่า อันใดเป็นอันใดนะวุ่นวุ่นอยู่อยู่ข้างหนทาง จบเจียมีหม่องอยู่หม่องเซาในจักหน่อย
กินพ่อนไปซื้อเขามากินว่างันมีพ่อไทยพ่อท่าน
อืม เออว่า ท้าย
ใช่แล้วพี่น้องปีนท้อง
ท้ายแล้วแต่ว่าปีนท้องเลยได้ลบใหม่โอ้ หนึ่ง
เราฟังความเดิน
การอยู่การกินของอันหมอลำนี่เป็นอันดับหน้าฮอดอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งมาฮอดต้องกินแล้วบางหนึ่งนี่อ้าวกินข้าวแล้วพี่น้องบางหนึ่งนี่ อ้าวกินข้าวแล้วบางหนึ่งจำแจวบองปลาร้าอีแม่ดูกเอามา พร้อมกับคนน้อย ครับเนี่ยก้มหน้าก้มตายากยากแต่ละคนยากแห้งอีหลี ยากโทรศัพท์ก้มนั่นมันพ่อพญาแม่พญายากคือกันพี่น้อง ยากครับ นั่งน้ำกันนี่คือคนผิดกันนี่ได้พี่น้อง
อย่ามาเว้าดอกเด็กกำลังยาก
นะบ่ได้อย่ามาบอกนะกำลัง
กำลังยากกำลังซีเรียส
เอ้ยแต่ละคนเนี่ย เออเพราะมันว่าแต่เท่านี้นี่พี่น้องนะอาตั้งพี่อีแม่ดูกกับอีพ่อหวังยากคือกันนี่ละนี่ก็ได้ ก้มหน้าตั้มตา
บ่กินฮอดข้าว
บางนึงมากินรถเข่าจะว่ายากอีหยัง
นาน ไปเราเล็กกับเพื่อนเราเล็ก
เอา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 กลับไปอีกแล้ว เอาเอาบางนึงแล่นมาบัดนี้แล่นกลับขึ้นแล้วบัดนี้รถไฟฟ้า เอาเอาเอามื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกนั่งนั่งนั่งซ่อมรถอยู่นี่ล่ะรถไฟฟ้า เออ อ่า
โซเฟอร์มีคนละฟังฟังละคน
โอ้ โอ้รถรถ รถไฟฟ้านี่พอแล่นแล่นมาบางนึงมาจอดที่นี่พอแล่นกลับขึ้นไป เอาหัวก็ได้ หัวก็ได้
มันสุดมี
ท้ายก็ได้
มีโซเฟอร์สองคน
โอ้อันอันคันมาจอดนี่แล้วกลับเปลี่ยน ผู้นั่นครับเตี่ย
แม่นขับกลับขึ้นคือขึ้นว่าดอกว่าขึ้นว่าดอกว่า ขึ้นว่า
เออ
เอาบ่ย่างจากหัวนั่นมาขับย่างบ่ย่างจากคุณ
บ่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 
เออ
มาขับหัวพี่บ่
โอ้ยยายจะย่างสอมที่ขั้นย่าง
ขึ้นขึ้นว่าดอกว่า
เอาคนละอันรถ โอ้ย เฮล เฮลเฮล หางเครื่องรุ่นอาวุโส
อย่าว่าเล่าเถาอย่าว่าเล่าเถา เล่าบ่ได้เถาแล้วเกิดดอก
ฟังเสียงห้องรถพี่น้อง ฟังเสียงห้องโอ้ยนะ เอาเอาเอากันพูดต่างคนต่างหาอยากหากิน หาหมองอาบน้ำแล้วก็ย่างสวนกันอยู่นั่นล่ะพี่น้องย่างไปย่างมาอ่ะชีวิตหมอลำไม่มีข้อแม้พี่น้องบ่มีข้อแม้จักอย่างมองอยู่ดีก็อยู่ได้มองอยู่ขี้ร้ายก็อยู่ได้ แต่ว่ายามมื้อคืนคือการแสดง การแสดงคือเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบว่ามันอยู่ธรรมดาที่พี่น้องอยู่ทั้งหัวก็มี
นั่งมวยเอ้าบัดได้
เออ เออ
เล็กมาอีกแล้วเล็ก เล็ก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 มาอีกแล้ว
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเอารถรถ
มึงมึงมึงว่ามันสิจอดวะเอา
มามามาอีกแล้วอีหลีมาอีกแล้วอีหลี
มึงว่ามันสิจอดวะ มึงว่ามันสิจอดดีวะเอา
เอาโอ้ย <laughs> โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องเอารถไฟก็มาดูแท้
จอดวะนี่จอดอีกสิ
เอ อนั่งอยู่ใต้ทางรถไฟแม่พี่น้องแล่นกลับไปเราก็แล่นกลับมาเป็นความสุข
มา
เป็นความสุขของบ้านนอกของกรุง
มามันสิกลับขึ้นมาเล็ก
<laughs> คันมาพ่อใหญ่ตายมันอ่อนซ้อนอันนั้นเด้อพี่น้องอ่อนซ้อนนี่อัน
เครื่องบิน
เครื่องบิน
รถไฟบ่อ่อนซ่อนดอก
โอ้ยกันเรื่องบ่ใช่ธรรมดาแต่ว่าเครื่องบินนี่พ่อใหญ่ตายนี่นับคันได้
นอน นั่งเบิดมือก็ได้
นั่งซ้อมเครื่องบินอยู่หั่นน่ะ
แค่น้อยก็จะนอนบ่มักรถไฟ
<laughs>
สั่งมันฮ้อน
โอ้ยแม่นบ่
รถไฟมันฮ้อน
จังไหนจังไหนเราก็ต้องยางมาเพราะว่าเข้าปันนี้เขาบ่ทันกลับคืนอยู่
อืม
ต้องจอดเติมน้ำมันเนี่ย
เอาวังหนึ่งพากันกินข้าวพ่อใหญ่ตายบ่คักใจเด้อพี่น้องเราสิยืนยันว่าวังหนึ่งพากันกินข้าวกับหยังว่าซั่นกินข้าวกับจ้ำแจ่วอีแม่ดูกเราตำมาแตะบ้าน
มื้อเช้านี่ตอนอยู่เทิงรถตอนตอนตอนพอที่ไล่สวนพากันจำเจียว
ป๊า อืม
พอหวังไม่ใช่ใจไม่ใช่เผาไอ้ตามันเป็นจำนี่มันโดดเหยียบกันโทษต่อพี่น้อง
อืม แจ่วนี่
เจียวปุกหนึ่งเปก็เปก็หมองเลย
ปุกหนึ่งแหม่มึงดูล่ะ ปุกหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันหายไปแล้วโอ้ยโพดพ่ออีหลีเลยเนาะเอายืนยันเลย <laughs> ยืนยัน
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บเฉพาะเพิ่นจำจะว่า เปเป็ดสุด
เอาอยู่ทั้งรถอะเขาเขาแห้งๆได้จักหน่อยเนาะเขาเขาเย็นบ่ได้อุ่นนั่นแหม
จำจำแบบได้จะว่าเป็ดก็อ้อกข้างว่ามันโดดเหยียบไว้ก็ยังว่าโอ้ย
อุ ย เอ้ ยนี่คือชีวิตชีวิต ชีวิตกับปลูกแก้วชีวิตกับบองปลาร้าวันหนึ่งอาจารย์ใต้ข้ามสะพานลอยไปพี่น้องข้ามสะพานลอยไปซื้อทอดไก่มายุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำกินหยังก็กินได้ กินหยังก็แซ่บขอแต่มีแก
ยัง้ก็กินได้ว่าจะมีลาบงัวกับต้มไก่
วพี่น้อง เว้ยเนาะเว้า
จังบ่หวังแล้วว่า
ไปเอาขวดน้องๆหนูๆน้องๆหนูๆก็กำลังจะพากันเดินทางหา
เอาคือจังเพิ่นไปขายมาขายไอติมมึงหั่น
อยู่ใส่เจ้าเคยได้ยินเจ้าท่วงอยู่หนึ่ง
จังว่าว่าสิซื้อเลี้ยงหมกเล็กจังหน่อยเด้ออยู่บ่ได้กินได้เลย
อืม โอ้ ย
ไปซื้อเลี้ยงหมกเล็กอยู่บ่ได้กินแล้วเด้อ
เออ
นี่มีอยู่ดิ
ตายแล้ว
เป็นดันสดๆอยู่
เงินบาทเนาะเตรียมกันมากรุงเทพเตรียมเงินบาทพี่น้อง
เป็นเงินบาทเป็นของห้องน้
เงินบาทไปตักของน้ำ
แต่ว่าผัดบ่เอิ้นห้องน้ำบ่มีมื้อนี้ว่านี่เงินมีไหมบ่คือมื้อนั้นห้อง
ถามถามแม่บัดนี้
เออ
ไม่แม่
เที่ยเที่ยพวกเขาอยากไปพุ่นเดมันบ่ฮอดจักเที่ยตินี่แม่รถนี่แม่
มันมันมันสุดนี่แม่
ฮะ
มันสุดนี่แล้วเขาก็เล่นกลับ
แม่นบ่เอาสะพานไปวางพุ่น
แม่ เขาบ่ทันได้ทางไปต่อ
ได้ก็พาขึ้นไปถามแต่ก็เพิ่นบอกว่ากันเรียกขึ้นไปถามดูว่าก็เจ้าแล่นไปหยังแล่นมาฮอดแต่นี่
อ้าวบ่แม่นดอก
เดี๋ยวนี้มีเงินพี่น้องเขากรุงเทพงวดนี้
อืมเตรียมเงินเหรียญมา
เตรียมเบิดทุเหรียญแต่ว่าบ่มีห้องน้ำ
บ่แม่นดอกอันเฮามาฮอดฮอดก่อนมันยังแดงมาต้อง
เอาเอาโซกันแล้วพี่น้องโซกันบ่เนี่ยโซกันโซเรื่องรถไฟฟ้าเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง โอ้เจ้านี่ตั้งตาตั้ง ตาโซกันเรื่องไฟฟ้า
มันมาหอดนี่มันเรียนกลับไปบ่กัน
แต่ว่ามันก็มาฮอดนี่แล้วมันก็แล่นกลับ
<laughs>
ต้องใช้มาไปเลยบ่ทันแล้วเขา
อีพ่อหวังก็บ่ได้อดซ้อนผู้ใดตอนนี้ยากคักยากนำโทรศัพท์เพิ่นคุยนำ
แล้วเขา
เอฟ ซี เพิ่นติตอนนี้เนาะ แชตหา เอฟ ซี เพิ่น
ตอนนี้ยากกำลังนำรถไฟฟ้าอยู่ก็มาฮอดนี่เดี๋ยวมันก็ไปพูดมันก็ไป
<laughs>
เงือดได้ผมเงือดได้ไหว
อือ
เงือดดีนี่
ฮะ
มันแลนมากแล้วมันกลับขึ้นเซมเนี่ย
เออเอาแน่ยากยากไปเบิดนำกันเด้อเนี่ย ทั้งยากนำโทรศัพท์ทั้งยากนำรถไฟฟ้า เอาไปไสแล้วไปไส กลับคืนแล้วติ เอ้ยรถกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้อง เอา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 รถไอติมมาแล้วพี่น้องรถไอติมมาแล้วเออเออเออ ใครจะเป็นเจ้ามือ
รวยจักบาท
ใครจะเป็นเจ้ามือบาทที่นี่
รวยจักบาท
อืม
แล้วมึงคือว่ามึงสิเลี้ยงกู
สั่งเลยจ้า
มันก็เฉยแท้เตี้ย ฮะ ก็เฉยแท้ก็ได้ยินว่ากับมีแนวมามึงสิเลี้ยงพ่อมึงบัดน้ำไอ้ติมมามึงก็นอนเฉยแท้ อืม
กูปาดพระเอกโรเบิร์ตเจนนรสิงห์
อ่าเด้อทีมงานเราเห็นน่ากินบึ้นเลยพี่น้องอ่า เออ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 อ่ะ
หาเงินกัน หาเงินกินไอติมกัน
หาเงิน แน่วันหนึ่งก่อนว่ามีเงินอยู่แต่ว่าบ่มีห้องน้ำ บัดนี้จะเอาเงินห้องน้ำไปซื้อไอศกรีมแต่บัดนี้ <laughs> โอ้ยอยู่ทั้งหมดกับมีอีพ่ออีพ่อตัวกลม
มันมีมีอยู่มันอยู่กัน
<laughs> แยกไปใส่แยกไปใส่มิตรหมอลำพี่น้องน้ำหลืบน้ำมีโอ้ยน้ำโบกน้ำหลืบ
ขาว ขาวแล้วก็บอก
ออกมาพ่อออกมากินไอติม
ไม่พ่อกินน
ออกมากินไอศกรีมพ่อ เออ
ไม่พ่อกินอยู่บ่
กันมีผู้ใจดีเลี้ยงก็สิกิน
เอาจักเครื่องอันเอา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 อันนึงก็ได้
แม่น ถามพ่อหวังด้วยแล้วสิกินบ่นั่น
เอ้วังเรากินน้ำกัน
โอ้ย
เอาถ้าเอาเอาแบบนี้หนูก็ได้กินน้ำกันสองคนแม่
เตี้ย โอ้
ค่อย
ไม่
ย
ค่อยประหยัด
วางเรากินน้ำกันมา
ว่าแล้วจริงจังอีหลีเด้พ่อเจ้าคือจริงจังหยังแท้
ค่อยค่อยค่อยประหยัด
แล้ว
เจ้างอกมาเลี้ยนำแม่ดูกแน่นั่นนะ <laughs> คือคนหักกันแหมหันหลังให้กันแหมพุ่นน่ะ
แต่แต่แต่ว่า
พุ่นน่ะโอ้
ห้ามกัดเด้อเลี้ยว
โอ้ พุ่นน่ะกันหยอกกันชีวิตเอ้ยความรักของผู้เฒ่าโอ้ย
เอากล้วยอีกอันนึง
พุ่นน่ะอืม นั่น
ไม่ได้กินไอติมก็เขา
ได้หัวควันจะได้
เอาแล้วไม่เอา
โอ้
แซ่บเตอร์กินบอกว่าคือพวกเราก็กินได้
ย กินไอศกรีมกินไอศกรีมกับเขา
กินเขาแล้วมัน้
เอาแล ว ก็ย้อนเดินหมู่พากินข้าวกับเจ้าแล้วนั่งขัดอยู่เหรอแม่พี่น้อง แล้วถ่ายไอศกรีมบ่ได้ พุ่นน่ะ โอ้ยน้อง นี่แหละก็เดินมาให้ไหลคักๆนั่นนี่นะให้ไหลคักๆเอาโอ้ยจะเฝ้าไปได้อไอศกรีมเด้อไอ้เทียพ่อหวังแล้วพ่ออิ่ม เอ้
กินอยู่หลับหลับเพื่อนจะกินอีก
ย เอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันได้ทุกคนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เออก็ได้ก็ได้ อย่าแย่งกัน ได้ทุกคนได้ทุกคน
แม่มันคือนอนเฉยถึงว่าเรียกว่าแม่
อยากเสยยังว่ามันว่าสิเลี้ยงพ่อกับแม่มันก็เสยแหมเจ้าของบ่อยากเจ้าของก็นอนเฉยแหม อื้อ
อยากเพื่ออยาก
อันแต่บ่อยากง้ำรถไอ้สติไปแล้วมึงแอวแล้วกู ฝ่ามือลำเด้
กินบ่อีกวะ
ว่าว่า
เขาก็เบิดก่อน
อยู่ในกล่องของข่อยก็ยังได้อพอ เอ
ติมแล้วแสบไปเด็ก
อ แซ่บนี่แหละเนาะบ่น้ำลายก็ออกน้ำพอ น้ำลายก็ออก เออ เออนี่ล่ะเพิ่นว่าทายยามพ่อหวังกินข้าวให้เบิ่งแน่น่ะ ได้ก็แล้วพี่น้องพี่น้องว่ายามพ่อหวังเรากินอีหยังทายให้เบิ่งแน่เด้อว่าซั่นเรากินมันตาแซ่บ ล่อกินข้าวได้ย้อนอยู่ล่อน้ำลายแตกได้ย้อนอยู่ว่าซั่น
แล้วมึงยังไม่เชื่ออีก
ฮะ
เดี๋ยวจะไปไปโอ้ยตอนนั้นก็ซื้อ บอกน้องว่ามาไปยังว่าหันบกอันจังไรจะง่วงมาไม่ได้เพราะหวังอันบกก็
ไอ้ว่าผู้เพิ่นว่า อันตายพ่อหวังยามกินนี่ให้เบิ่งแหน่ซั่นได้ทายเอาคักๆเลยนี่ ตั้งมกตั้งใจทายเอาคักๆเลย แล้วกินกับหยังก็เป็นตาแซ่บว่าซั่น
มันมันมันหอมดีดี
พุ่นน่ะอื้
เอาของเจ้ามันสิละลาย
อ วางมาหาเราของก่อนละลายก็ก็สิ หูบกินเลย
มันบ่ไปใจดอกมันอยู่ในป้องนั่นล่ะ
แม่มีได้ปองนี่ล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็สิให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าพ่อหวังกินข้าวกับอัน อาจจะเตรียมตัวนี้เดี๋ยวนี้
มันละลายแล้วปฏิว่าผู้ใดทมน้ำลายใส่ของข่อยไว้นี่กินแล้วปฏิว่า
<laughs>
สามสามเข่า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 หนึ่งสองสามสามเข่า
เอ้ย โอ้ ย
ออกลูกก็เป็นปลาเข็งน้อย
หางเคียงรุ่นรุ่นหยังนี่รุ่นลายคำ
ว่าไม่ไล่ข้ามนี่เนี่ย
<laughs> ลายหยัง
เพราะมันรุ่นบุกเบิก
<laughs> รุ่นหัวเบิก
รุ่นเบิกบุก
อีไปอีเท่าเอ้ย
รุ่นยุค
กินไปเขาน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวไป
สบายดีพี่น้องสบายดีกินแล้ว
สบายด
ไปีกินก๋วยเตี๋ยวมาเนี่ย
โอ้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาอืมอีคนถามหาดีดีเด้นะนี่พ่อเจ้าก็ถามหาพระเจ้าตามหาดีดี
โอ้ย ค่ะ อายุคนละมุมโพงเนาะก็ไม่ได้หากันได้เทื่อ
แม่นบ่ใครได้พ้อกันจักเที่ยเขาเจ้าตามหาอยู่ตามหาเรื่อย
เจ๊ดม เจ๊ดม
เจ๊ดมว่าซั่นเขาเจ้าว่าเจ๊ดมอยู่จังใด
คิดฮอดอยู่ฮอดทุกคนนั่นล่ะ
บ่เห็นเราจักเที่ยโอ้ยก็อยู่นี่ล่ะอีเฒ่ามันก็วนเวียนอยู่รอดนี่ล่ะ
บอกกันคันเพิ่นสิเพิ่นจะเอาเงินมาให้
โอ้ <laughs> เออ
คันรางวัลมาให้ไม่ต้องเอามาเด้อเอายาดม
เออ
เอายาดมยาหม่องมาทนวดขาทะดม
โอ้ย อันทั้งทั้งเต้นไปเราก็ดมยาดมไปพร้อมพี่น้องต้องพกยาดมไว้ตลอด
ตั้งเวทีเป็นเด็กน้อยเด้
สู้ตาย
แต่ว่าลงมาแต่ตารางเขาต้องดมยาดม
สู้ตาย <laughs>
นั่นคือข้าเราบอก
อ่ะ เออคลิปนี้ให้พี่น้องเฮาอยู่ความม่วนความซื่นของหมอลำไม่มีข้อแม้ทุกอย่างคืออยู่ได้เบิด
เขาไปใต้ แม่
สำหรับหมอลำ
ดูดิ
แม่
ทุกสถานการณ์
แม่แต่ว่าขึ้นเวทีนั่นคือความมันความเพียบพร้อม
โดยโดย
ความมันความเพียบพร้อมอยู่เทิงเวที
มาตกเขี้ยว
ค่ะทุกอย่าง
เขี้ยว
ค่ะ
เรื่องมันนึง
เริ่มยัง
ขอบคุณพี่เล็ก
ค่ะ
ขอบคุณพี่เล็กสีดำโอนเงินมาให้อาจารย์นักดนตรีหกร้อยแล้วว่าซื้อเนื้อสู้กันกินด้วยว่าจะ
จ้า จ้า แต่ว่าตอนนี้สถานที่บ่อำนวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยกยอดไปเป็นหมื่นละไม่เนาะ
หลัง
หาหา
จ้า
ยังน้อยไกลตลาดเนาะ
มือกันพี่เล็กขอบคุณครับพี่เล็กครับขอบคุณ
จ้า
แม่
หม้องนี้สสถานที่มันบ่ได้พี่น้องหา
มากมาย
ตลาดกับไก่ยังกับไก่เนาะ
หม้องสิ จ้าแล้วก็แล้วว่าเสื้อได้ได้เสื้อไปว่าซั่นได้แล้้วพี่เล็กขอบคุณหลายๆ
โอ้เสือได้แล วคุณโตก็อีพอขอบคุณพี่เล็กนะครับขอบคุณพี่เล็ก
อู้ยขอบคุณหลายๆอีหลีขอบคุณหลายๆอีหลีค่ะ
ขอบคุณมากมายใจขอให้พี่เล็กลำลำรวยๆเด้ออายุมั่นขวัญยืน
จ้า
ทำมาค้าขึ้นได้เด้อ
มาหลายๆเด้อพี่น้องมาแรงมาหลายๆมา
จ้าค่ะค่ะรับรองความเสดิร์ดความมันการันตีแล้วอ้าวตอนนี้อิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอีพ่อก้อยไอศกรีม
เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะคะ
ทำหน้าที่เก่า
ก็หนีอีกแล้ว
ทำหน้าที่เก่า
ทำหน้าที่เก่ายากอีกแล้วบาดนี้อะ
น่าอีกแล้ว
อ่ะ
เอาของเจ้าทีละได้นี่ไหม
เอาจะจะขออนุญาตกินไอศกรีมก่อนพี่น้องตอนนี้
เนี่ยเอาเข้าใจ
ถ้าพี่น้องยืนยันให้พี่น้องให้หูจักซื่อๆดอกว่าเรามาเล่นที่
ปั๊ม
บางปูกมสามศูนย์มากำลังแรงใจได้พี่น้องเด
แรงพอกันครับอย่าลืมให้กำลังใจ้
อไป
เอา
อ่ะ
สุดท้ายไปมือพี่น้องเขาอยู่ดีกินแซ่บทุกคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเลี้ยงพอกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ